อินโดนีเซียมาชมกันในสดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบแบ่งกลุ่ม
รายชื่อของไทยครับวันนี้มาในระบบ สาม ห้า สอง โดยที่เล็กน้อยตรงนี้ครับ
ครึ่งแรกครับมาเลเซีย ในชุดสีเหลืองนะครับนี่เป็นการเจอกันของ ลิสวานลอสลี่นะครับหมายเลขสอง เอามีพลาดมาเคแนนยิงแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับทีมไทยโอ้โหได้ประตูส้มหล่นลูกนี้ เคแนนไลอันครับทำประตูทีมไทยนำแล้วครับ
เนี่ยครับครับดูอีกครั้งครับไปโอ้โหจับบอลพลาดแบบนี้เคแลนไลอันก็ถึงเลยครับ โอ้โห
วิธานครับ วิธานอยู่ทางซ้าย เดี๋ยวดึงเข้าขวาจังหวะ ยัดลูกนี้ครับเอ้าแล้วได้ยิงครับแม่โดนไม่ดีแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปก่อน
โอ้โหจังหวะที่ไขว้มานี่ซามิรุนฮาคิมครับ เนี่ยครับไปรอคือก็ไม่อาจจะ
เล่นกับ ฮาคิมี่ เริ่มดันขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ แล้วลองยิงไกลครับลิสวานจะแก้ตัวครับแม่
นี่ซามิรุนฮาคิมที่คอ
มี ประคองอยู่แล้วเปลี่ยนออกขวาให้กับพิคเนตเอ้าพิคเนตเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วพิคเนตกดลูกนี้โอ้โห
โอ้โหยิงนี่เอาอีกแล้วครับจะซัด
บอลของพงศกรให้มาที่ธนกิจอยู่ทางซ้ายธนกิจลากตัดเข้าในหลบมาได้หนึ่งลูกนี้ได้ฟรีคิกครับ
ของใบเหลืองด้วยครับธนกิจชนลุงปักก็มั่นใจนะครับลากตัดเข้าในเลยจริงๆทีละเคแลนไล ดูนี่ครับจังหวะที่เคแลนไลอันไปแล้วแล้วเปิดช่องให้ธนกิจตัดเข้าในครับ มีไปเกี่ยวกันหน่อยนึงนะครับ
นี่ครับเล่นกับอบูคาริว จ่ายเรียดมาจังหวะ ออกทางขวาเติมขึ้นมาครับ อามิฟาฮานเข้ามาตรงกลางแล้วยิงลูกนี้โอ้โห บอลฉลับนะครับเป็นลูกเตะมุม
โอ้โห มาเป็นคนที่ตามประกบอยู่แล้วในเกมครับ
เริ่มจะฟาวติดติดกันครับทีมไทยพงศกรไปฟาวครับจังหวะนี้
พงศกรเนี่ยครับครั้งนี้โดนใบเหลืองเลยครับโดนโดนใบเหลืองไปครับ ดูอีกครั้งหนึ่งเข้าจากด้านหลังนะครับ
ดาวุธกระโดดลูกนี้ ผู้ตัดสินบอกให้ลุกขึ้นมาแล้วก็เป่าจบครึ่งแรกครับ
อืม
ทีมไทยครับนำมาเลเซียอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับใน
ก็
กลับมาในครึ่งเวลาหลังนะครับ ที่เกโรราบุงโตโมสเตเดียมนะครับครึ่งแรกทีมไทยนำมาเลเซียอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ก็ได้ประตูจากเคแลนไลอัน
นี้ครับ โอ้แล้วสปีดมาจังหวะนี้ของปาวิธานเปิดเข้ากลางมาครับ ไทยแล้วล้มลงไปไทยเสียจุดโทษครับโอ้
โอ้โหกลายว่าเริ่มครึ่งหลังมาเสียจุดโทษเลยครับดูอีกครั้งว่าจังหวะนี้ แหย่ไปโดนทั้งบอล
ของปวิธานครับเจอกับกิติพงศ์แล้วยิงตีเสมอเข้าไปครับจุดโทษของมาเลเซีย
เอาละครับมาเลเซีย ไล่ตีเสมอทีมชาติไทยเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ดูอีกครั้งยิงไปทางขวามือของตัวเองนะครับกิติพงศ์พุ่งไปคนละทางเลยครับ ไม่มีมองหลอกเลยครับ ก้มหน้าแล้วซัดเลย
บอลที่อีกวานเปิดเข้ามาติดปิยวัฒน์โมงสวนมาลูกนี้เอาแล้วปล่อยมาธนาวุฒิโพชัยโอ้เจอจิ้มไว้ก่อนครับ
โอ้โหไม่ทันได้ง้างยิงครับโดนสกัดที
บอลทางซ้ายซาฟิซานเติมขึ้นมาลูกนี้ ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ
ผู้ตัดสินเป่าฟาวให้มาเลเซียครับแล้วโดนใบเหลืองด้วยครับ ดูจังหวะเข้าตรงนี้ก็คือโดนอาจจะไม่เต็มๆนะครับ
มาเลเซีย เปิดมาก็ติดสิงหาบอลโด่งมาลูกนี้เอาแล้วกักกันเองจังหวะกระโดดลูกนี้ชนคานครับ ธีรพงศ์
โอ้โหนี่ ดู ไปกะจังหวะที่เขาหม่งพลาดนะครับแล้วจิรพงษ์ยกชนครับ แล้วก็ส่งศิระดนัยโพสีลงมาครับ
เดี๋ยวมาเลเซียหักมาจังหวะยิงเรียกติดมือกิติพงศ์ครับโอ้โห
โอ้ต้องออกแรงเซฟเลยครับกิติพงศ์ก็เร็วนะครับ โอ้โหตรงนั้นเนี่ยไม่มีผู้เล่นไทยตามประกบเลยครับมีแค่เจ็ด ตำแหน่งทั้งคู่เล่นพอๆกันเลยครับ
ปริพันธ์ปล่อยมาเสียแล้วไหนปั่นลูกนี้ชนเสาครับโอ้โห บอลยังอยู่ครับพิคเนต พิคเนตจะแต่งเข้าในไม่ได้
บอลไปชนเสาดูอีกทีว่าโอ้โหไม่มี
บอลมาที่ปริพันธ์ซ้ายแล้วหลุดเสาออกไปครับ
โอ้โหวิถีการยิงของปริพันธ์นี่ คิดว่าเข้าเหมือนกันแล้วพอจบแบบนี้เนี่ยมาเลเซียเข้าไปอันดับหนึ่งพวกเขาเฮเลยนะครับ เป็นแชมป์กลุ่มครับ
ครับ